สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นๆนะคะสวัสดีตอนแลงๆค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งบักฮุง บักฮุง เห็นบ่ค่ะ ต้นเตี้ยๆเป็นหน่วยแหละ อันนี้อยู่ดูไบกะปลูกบักฮุงได้ <laughs> บักฮุง ออกลูก3 4 5ลูกแหละ อันนี้ผักสวนครัว ผักสวนครัว บักฮุง มีผักเนาะ ผักกาด อันนั้นอีหยังใบผักแพรวเนี่ย ผักแพรวบ่อยู่บ้าน ภาคอีสานเอิ้นผักแพรว คนไทยเอิ้นอีหยัง เอิ้นอันไผ่บ่ เนาะคนไทยเอิ้นไผ่ต้นสะเดาก็มีค่ะ สะเดา กอไผ่ก็มีไผ่ ช่วงนี้ยังบ่ออกหน่อ เดี๋ยวอีกจักหน่อยค่อยๆสิมีหน่อ หน่อไม้ เอาพันธุ์มาจากบ้านเฮาพุ่นล่ะ มาปลูกไว้นี่ กินหน่อเบิดปี คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ยามแลงๆถ้าชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยค่ะเด้อสวัสดีจ้า